สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ก็ตั้งโอเองนะคะ วันนี้จะมาแนะนำค่ะวิธีแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเคล็ดลับนะคะสำหรับหลายๆคนที่กำลังนะคะ มีปัญหาอยู่อยากผอมอยากน้ำหนักลงอยากหุ่นดี วันนี้เขามีเคล็ดลับแล้วก็มีตัวช่วยมาฝากทุกคนเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ต้องบอกว่าหลายๆคนถามมาเยอะมากนะคะ ว่าทำยังไงถึงแบบน้ำหนักลงไปเยอะขนาดนี้ นี่เลยนะคะ ไอสลินนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เพื่อนๆแนะนำมาเขาก็เลยมาลองทานดูนะคะ แต่ว่าแบบรู้สึกว่าแบบดีมากนะคะ แล้วก็ลงเยอะมากนะคะ อย่างที่เห็นแบบนี้เลยนะคะ อันดับแรกต้องบอกก่อนนะว่าไอสลินเนี่ยนะคะปลอดภัยแล้วก็เป็นสารสกัดค่ะจากธรรมชาติถึง 12 ชนิดด้วยกันนี่ให้ดูข้างกล่องตรงนี้นะคะ ธรรมชาติล้วนๆแล้วก็ที่สำคัญค่ะ มั่นใจได้ว่าปลอดภัยมากๆ เพราะว่านะคะเขาใช้หลักการนี้เลยนะคะในการ มีอย.แล้วก็มี GMP ด้วยนะคะ เรียกได้ว่า Block Burn นะคะ Break Build Bring Detox แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังดักจับแป้งแล้วก็ไขมันด้วย เวลาเราทานพวกน้ำตาลทานพวกแป้งไขมันเยอะๆนะคะ เชื่อว่าโอ้โหหลายๆคนก็บอกว่าเป็นกังวลมากๆนะคะ เพราะว่ามันจะไปสะสมเป็นไขมันแล้วก็ส่วนเกิน แต่ว่าไอสลินเนี่ยลดตรงจุดมาก แล้วก็ทำให้เหมือนกับว่าไม่โยโย่ด้วยนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยน้ำหนัก 54 นะ ตอนนี้น้ำหนัก 47 ลดไปเยอะมาก แล้วก็ผอมมากๆนะคะ ก็หลายๆคนบอกว่าเห็นแล้วนะคะ แล้วก็เฮ้ยทำยังไงทำไมถึงผอมขนาดนี้นะคะ อันนี้ไม่เชื่อต้องลองพิสูจน์ดูนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย จะบอกว่าแบบแอบดื้อไม่ทานมา 2-3 เดือนแล้ว อะไรประมาณนี้นะคะ ก็แต่ว่าหุ่นยังเท่าเดิมนะน้ำหนักไม่ขึ้นเลยนะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าแบบเหมือนกระเพาะเล็กไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ไม่ค่อยหิวด้วยนะคะ ก็ทานข้าวได้ปกติอิ่มเร็วกว่าทั่วไปนะคะ เดี๋ยวขอโชว์หุ่นนิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวหลายๆคนบอกจะไม่เชื่อ นี่ ให้ดูเลยนะคะ เห็นผอมๆแบบนี้นะคะ เมื่อก่อนอ้วนนะบอกเลยนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆแล้วกันนะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นเยอะมากด้วยนะคะ ก็ลองไปดูโปรโมชั่นในเว็บไซต์นะคะ แล้วก็ใน Facebook i-Slin IG i-Slin นะคะ บ๊ายบาย